เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มเตรียมเอกสารเตรียมอะไรจริงจังขึ้นเพราะว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยเราเคาะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่ายังไงเราก็ไปแน่นอนเราจะทำให้เต็มที่ที่สุด โอเคครับไปเราไปกันต่อเลยนะ ฮูโกวุ๊บ สวัสดีครับผมและนี่น่าจะเป็นตอนที่สอง ขั้นตอนการเตรียมเอกสาร นั่นเองครับผม โอเคครับผมก็ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันว่าหลังจากที่เราสมัครอะไรไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรคืบหน้าขึ้นมาบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะครับหลังจากที่ผมสมัครกับเอเจนซี่นี้เนี่ยสิ่งแรกที่ ใหม่ขึ้นมาก็คือมีกลุ่มแบบนี้ขึ้นมานะครับเขาก็จะแจ้งข่าวแล้วก็รวมเอกสารเอาเอาไว้ในนี้นะครับผมนะแล้วก็คอยบอกเอกสารว่าเออจะต้อง require เอกสารอะไรบ้างแล้วก็เออเอกสารอันไหนอยากให้ส่งในตอนไหนแล้วก็แจ้งรายละเอียดนัดเวลาอะไรต่างๆนะครับก็ในกลุ่มนี้เลยในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีคนประมาณเอ่อสามคนนะไม่นับผมนะอ่ะนั่นคืออย่างแรกที่เอ่ออัปเดตขึ้นมาเนาะ โอเคครับผมเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเอกสารอะไรที่เอ่อเราจะต้องใช้กันบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับอย่างแรกคือ Passport เล่มจริงเนี่ยอันเนี้ย ผม Passport อ่าหมดนะเดี๋ยวต้องไปทำ Passport ใหม่นะครับสำหรับ Passport นะก็ต้องรอ Passport ก่อนนะครับรูปถ่ายโอเคเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายอันนี้กันนะ โอเค ต่อไปทรานสคริปต์ตัวจริงนี้ต้องขอ ขอครูนะครับขอครูจากที่จีนนะทั้งสองอันเลยนะต่อไปสำเนาบัตรประชาชนอันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้แค่ถ่ายเอกสารนะครับอันนี้เราทำพร้อมกันได้หมด โอเคครับผม อ่าโอเค รายละเอียดอันนี้น่าจะเป็นลายเซ็นอันนี้ไม่มีอะไรนะเอกสารเขานะครับอันนี้ต้องปริ้น โอเคนะประมาณนี้โอเคนี่เอกสารชุดแรกอันนี้ไม่มีอะไรนะหลักๆที่ผมน่าจะต้องมาน่าจะเป็นต้องขอครูมากกว่า นะครับเพราะว่านี้เดี๋ยวทำได้เลยนะอันนี้เดี๋ยวไปทำวันเดียวกันได้โอเค อ่ะมาดูเอกสารชุดที่สองนะชุดสำหรับขอวีซ่านะครับ จดหมายรับรองสถานภาพทางการเงินอันนี้ต้องไปธนาคารนะ ต้องไปธนาคารโอเคสมุดบัญชีธนาคารผู้ปกครองอ๋อนี่วันสถานทูตอันนี้น่าจะไม่เป็นอะไรนะครับเอกสารทำงานของผู้ปกครองอ๋อโอเคทรานสคริปต์ตัวจริงนี่เหมือนข้างบนนะต้องขอ น่าจะทำอันเดียวกันได้นะแสดงว่าอันนี้กับอันนี้เราขอพร้อมกันได้นะไม่ต้องซีเรียสเลย แล้วก็หนังสือรับรองการเดินทางกลับจากผู้ปกครองอันนี้รอบริษัททำให้อันนี้ไม่มีปัญหาอ่าโอเคเราไปเริ่มเตรียมเอกสารเอกสารอะไรกันเลยนะครับถ้าใครกำลังจะเก็บกระเป๋าไปสปริงหรือไปซัมเมอร์ก็เนี่ยทำไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยเดินออกไปนอกบ้านทำพร้อมๆกันเลยนะครับอ้าวเจอกันบ๊ายบาย อย่างแรกเลยเนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็สักพักหนึ่งเลยที่สุดเลยเนี่ยนะครับ ไม่นับ Passport นะ น่าจะเป็นการขอเอกสารจากอาจารย์นะครับ ทรานสคริปต์นะครับภาษาอังกฤษนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำอันนี้กันก่อนเลยเนาะของมอผมเนี่ยที่จีนก็จะส่งเมลไปขอได้แบบนี้เลย มาขอเอกสารจากที่มหาลัยกัน โอเค มี สองอย่างนะที่เราต้องขอของมหาลัยนะครับ คือทรานสคริปต์นะกับใบรับรองสถานภาพนักศึกษา โอเคครับ ไปขอเอกสารกัน ก็วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ Passport ใหม่กัน เพราะว่าเนาะ Passport ผมมันหมดอายุไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะได้กลับประเทศเมื่อไหร่ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปทำไอตัว Passport กันเนาะแล้วก็ถ่ายรูปนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะพยายามจัดการเอกสารทุกอย่างให้เสร็จเลยเนาะ Passport ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะพยายามจัดการเอกสารที่ตัวเองจัดการได้ให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับ ก็ นึกขึ้นได้ครับผมก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำ Passport กันเนี่ย เราจะต้องจองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำ Passport กันได้เนี่ยนะ ก็จองไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องรับบัตรคิวแล้วรอนานข้างหน้านะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องโหลด Skype นะครับ ล็อกอิน Skype Register Skype ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ Skype เนี่ยในการ สัมภาษณ์นะครับกับ ยู เอส Sponsor หรือว่านายจ้างของเรานั่นเองเนาะ ประมาณนั้น ยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้เราไปไหนกันบ้าง เดี๋ยวก็เป็น vlog ตามไปเลยนะครับ ไปเริ่มกันครับ โอเคครับผมก็มาสู่อีกวันหนึ่งนะครับ เรียบร้อยวันนี้วันที่เอ่อสิบเก้าแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาอย่างที่บอกเมื่อวานนะเดี๋ยววันนี้เรา มาตัดผมกัน ให้มันดูดีวันนี้ โอเคไปตัดผมกัน เรียบร้อยสำหรับการตัดผมนะครับ ก็ เหมือนคนละคนเลย นี่จะเป็นเสื้อนะครับที่เราจะใช้ถ่ายรูปกันนะ ถ่ายรูปนี่รอรูปนานไหมเอ่ย
ถ่ายรูปขนาดถ้าเป็นสองคูณสองถ่ายด่วนนะ มันจะได้แบบสี่รูปนะ
โอเคครับผม
ร้อยห้าสิบบาทเป็นแบบนี้
โอเค โอเคครับผมอันนี้ก็เสร็จไปแล้วสำหรับการถ่ายรูปนะ ก็เมื่อกี้เมื่อเช้าเราตัดผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้วจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไป ทำ Passport กันต่อเลยนะครับ โอเคครับ ยาวๆหนึ่งวันครับ
สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium
โอเคครับเราก็มาถึงเอ่อมาบุญครองกันแล้วเดี๋ยวเราไปทำไอ้ Passport ใหม่กันเลยนะ โอ้ กดตังก่อน โอเคครับผมนี่ก็คือหนึ่งวันที่เรา เตรียมเอกสารนะครับสำหรับ Work and Travel นะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็เริ่มตั้งแต่เช้านะครับ ก็ไปตัดพงตัดผมแล้วก็ถ่ายรูปนะ แล้วก็ประมาณเที่ยงนะครับ ซึ่งจริงๆผมจองไว้สามโมงแต่ว่ามันมาก่อนมันก็ทำได้เหมือนกัน ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ ทำ Passport ก็ครบทุกอย่างแล้วนะ ตัดผมตัดตัดไปร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปไปร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ Passport เมื่อกี้ผมทำยาวเลยสิบปีพันห้านะครับ ที่ทำ Passport เนี่ยมันก็จะอยู่ชั้นห้าเนาะของ มาบุญครองนะครับ ก็สะดวกดีนะ ผมว่าเร็วกว่าที่คิดเยอะเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่เอาจริงแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ มันมีเดี๋ยวนี้มันมีตู้ให้ทำด้วยตัวเองแล้วด้วยก็เลยยิ่งเร็วเลยนะครับ อ๋อ Passport เนี่ยเขาจะส่งไปที่บ้านเรานะครับ แค่นั้นเลย ก็ถือว่าเสร็จ process ทั้งหมดนะ เหลือเอกสารอีกนิดหน่อยละนะครับ ที่เราต้องกรอกแล้วก็ขออาจารย์แล้วก็ขอแม่ แค่นี้ก็จะครบทุกอย่างแล้วนะครับ อ่ะถ้างั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปพักผ่อนแล้วแถวๆสยามนี่แหละ อ่ะไว้เจอกันใหม่ เอ้ยไว้เจอกันที่บ้านแล้วกันครับจะทำอะไรต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่คลิปนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ไป ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคำถามอะไรที่อยากรู้เนี่ย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ ยังจะมาตอบยังจะมาลองทันอยู่ ฉะนั้นอยากรู้อะไรก็ด้านล่างเลย ครับ